ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวค่ะเว็บไซต์ KM Social กันนะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow ใน TikTok กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะง่ายมากๆเลยนะคะ ให้กรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ ก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยเนาะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ก็จะมีแบบรับประกันแล้วก็ไม่รับประกันกันด้วยนะ หรือว่าจะเลือกตามดาวเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบรับประกัน สามสิบ วันค่ะ ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะ จะกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะกดที่แชร์โปรไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ Copy ลิงก์มาเลยนะ นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้เราก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนเนาะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีทั้งหมดอ่าสามช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นอ่า True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปนะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นะคะกำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปแล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะ หากเพื่อนของเราสนใจค่ะ แล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูใหม่เนาะก็คือเมนูซีรีส์หนังจีนอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ค่ะครบห้าร้อยบาทกันแล้วเนาะก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะคะฟรีๆไปเลยค่ะมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องกันเลยนะก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะไปดูยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ของเรากันนะ ก็โปรไฟล์นี้นะคะยอดผู้ติดตามหรือยอด follow นะคะก็อยู่ที่สิบเก้าคนเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะยอดผู้ติดตามของเราค่ะจากเดิมมีสิบเก้าคนเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าคนเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะเพียงใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะเมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปไม่ถึง สองถึงสาม นาทีกันเลยเนาะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะและทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วค่ะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะหากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ